สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลองเปลี่ยนที่อยู่ให้กำไลทองกับลูกๆใหม่นะคะ แม่เห็นน้อง ไม่กินอะไรแม่คิดว่าน้องอาจจะเครียด เพราะว่าน้องอยู่เดิมน้องอยู่ใต้บันไดแล้วเวลา น้องๆหกตัวเข้าบ้านเขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเสียงดัง แม่ก็เลยคิดว่าน้องอาจจะเครียดก็ได้ แม่ก็เลยย้ายน้องขึ้นมาอยู่ข้างบนค่ะ ข้างบนตรงข้างหิ้งพระนะ ทำไมลูกหืมอ้อนอะไรแม่ ดูเด็กๆน้อยนะคะ เด็กน้อยเนี่ยให้แม่เห็นแสงสว่างบ้างแล้วค่ะ ยังไม่ได้เอาผ้าคลุม พอดีเพิ่ง เปลี่ยนถ่าย ที่อยู่ให้เขาใหม่ หนูย้ายกันมาอยู่ข้างบนนะลูกนะ ลืมตากันแล้วค่ะ เริ่มลืมตากันแล้วนะ เด็กๆ ดูนะคะ คนนี้เหมือนแม่เลยค่ะ วิเชียรมาศเหมือนแม่เลย บางคนก็ ที่หัวค่ะ เด็กน้อยลืมตาแล้วใช่ไหมลูก เริ่มลืมตากันแล้ว เด็กน้อยเริ่มลืมตากันแล้ว กำไลทองนอนเฝ้าลูกข้างนอกค่ะ ลูกหิวนมแล้วลูก ลูกหิวนมแล้วนะเออลูกหิวนมแล้ว อืมกำไลทองนอนกอดลูกนะลูกนะ ให้ลูกกินนมนะ เด็กดีของแม่ คนเก่งของแม่นะลูกนะ เนาะ อืมแม่รักกำไลทองที่สุดเลยลูก รักกำไลทองกับ ลูกๆ ดูนะคะ เด็กๆแย่งกินนมแม่กันใหญ่เลย อ่าอ่าขยับออกมาลูกมา ขยับออก ขยับออกให้ลูกกินถนัดถนัดนะ ดูเด็กๆนะคะ น่ารักมากมายเลย แม่ก็เลี้ยงลูกดีมากเลยค่ะ แม่กำไลทอง ดูแลลูกดีมาก ให้นมลูกตลอดค่ะ ไม่ขาด น่าจะแทบทุกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ที่เขาให้นมลูก ลองเปลี่ยนดูนะคะ เปลี่ยนที่อยู่ให้เขาใหม่ดู เผื่อเขาจะ ไม่ ไม่เครียดแล้วเผื่อเขาจะกินอาหารได้มากขึ้น อยู่ข้างบนก็จะไม่ค่อยมีน้องๆวิ่งรบกวนเท่าไหร่ อยู่ข้างๆพระนะลูกนะ ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกหนูนะลูกนะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกหนูลูกแมว แม่กำไลทองและลูกน้อยด้วยนะเจ้าค่ะ เมตตาพวกหนูด้วยนะคะ ขอให้หนูกับลูกหนูแข็งแรงแข็งแรง เริ่มถีบเริ่มแย่งกันกินค่ะ ดูนะดูนะ เด็กน้อย เริ่มคึงนมแม่แล้วค่ะ อันนี้เริ่มคึงนมแม่แล้วนะ ดูมือน้อยๆเขานะคะ มือน้อยๆคึงนมแม่ใหญ่เลย เอาขาออกหน่อยลูก เอาขาหน้าออก อืม นั่นแหละ มันแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ และเมตตาแม่กำไลทองกับลูกกับเด็กๆหก ตัวด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่รักและเมตตา ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ